สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่อง คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ เช้าวันเสาร์ค่ะ วันนี้วันที่ เก้า ธันวาคมนะคะ อีกไม่กี่วันก็จะเข้ากลางเดือนธันวาคมแล้ว เร็วมากๆเลยนะคะ เราจะมาเข้าดาวไปด้วยกัน เราจะมาเริ่มต้นใหม่ของปีใหม่ไปด้วยกันอีกแล้วนะคะ ในปีหน้าอีกไม่กี่วันนั่นเองนะคะ ทุกคนเร็วมากๆเลยค่ะ และเราก็มาเช็คพลังงานของทุกๆคนในทุกๆวันกันแบบนี้นะคะ ว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับทุกๆคน เรื่องราวที่จะเกิดขึ้น เรื่องราวในอนาคตที่กำลังที่จะมาถึงนะคะ มัน มันมีเรื่องราวที่สามารถเกิดขึ้นได้อย่าง ไม่คาดคิดนั่นเองนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับทุกๆคนนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับทุกๆคนค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ พลังงานของทุกๆคนเป็นอย่างไรนะคะ เร็วๆนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับทุกๆคนบ้าง เรามาดูกันค่ะ หมายเลข ยี่สิบสี่ นะคะ หมายเลข สามสิบแปด หมายเลข สี่สิบห้า นะคะ Time for a nap นะคะ To be fair time to go นะคะ ถึงเวลาแล้ว มันถึงเวลาบางสิ่งบางอย่างค่ะ ที่จะใช้ ช่วงเวลา ห้วงเวลาของตัวเองนะคะ หมายเลข หก เพื่อที่จะเริ่มทำสิ่งใหม่ๆนะคะ ที่ต้องการเริ่มทำสิ่งใหม่ๆที่รอคอยนะคะ ความยุติธรรมเกิดขึ้น อะไรที่รู้สึกว่าจะต้องตัดสินใจ อะไรที่รู้สึกว่ามันจะต้องเดินหน้าไปสู่สิ่งที่ดีกว่า ถึงเวลาที่คุณจะเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเพื่อตัวเอง อะไรที่ไม่ใช่จะออกไปจากชีวิตของเรานะคะ อะไรที่ใช่จะยังคงอยู่ อะไรเมื่อถึงเวลา มันจะเข้ามานะคะ เมื่อไม่ถึงเวลามันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ถึงเวลาการเปลี่ยนแปลง ถึงเวลาการพักผ่อนนะคะ ในชีวิตของเราแล้วด้วยเช่นกันนะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับทุกๆคนในเร็วๆนี้นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นกับทุกๆคนค่ะ การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับทุกๆคนเร็วๆนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่คือ Two of Cups ค่ะ เร็วๆนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับความรักความสัมพันธ์ของใครบางคนนะคะ ที่หวนกลับมาพบเจอกับคุณอีกครั้งนั่นเอง บอกเลยว่าเป็นความรักที่โรแมนติกมากๆเลยนะคะ คุณจะได้ออกเดทกับใครใหม่ๆ คุณจะได้ออกเดทกับคนที่คุณคุ้นเคยและเคยเจอกันมาแล้วนะคะ ใครคนหนึ่งที่กำลังกลับมาเข้ามาในชีวิตของคุณ เป็นคนที่คุณรู้จักในอดีตชาติ หรือเป็นคนที่เคยเดทกันมาแล้ว มีช่วงเวลาแห่งความสุขกัน นี่เป็นเรื่องของ Soul Connection แล้วก็ Twin Flame ค่ะ บอกเลยว่าบางท่านกำลังได้พบเจอ Twin Flame หรือว่าบางท่านกำลังได้พบเจอคู่ที่เป็นการเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณ นั่นก็คืออีกหนึ่งจิตวิญญาณ หรืออีกครึ่งหนึ่งจิตวิญญาณที่กำลังมาหาคุณนะคะ พบเจอพบรักกับคู่แท้คู่ชีวิตค่ะ เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้ง partner หุ้นส่วนชีวิต มีไลฟ์สไตล์รสนิยมนะคะ เป็นไปในทางเดียวกัน มีเป้าหมายชีวิตนะคะแล้วก็มีไอเดีย มีอะไรต่างๆที่มันคลิกแล้วมันลงตัว แล้วมันมีเคมีที่เข้ากันมากๆเหลือเกิน แต่ถึงแม้จะมีความแตกต่างกัน นะคะ ดื่มจิบไวน์นะคะ อยู่บน บนไหนดีนะนะคะ อาจจะทะเลก็ได้นะคะ ดินเนอร์นะคะ บน rooftop หรืออะไรแบบนี้ก็ได้ ได้ออกเดท มันเป็นช่วงหน้าเทศกาลที่คุณจะได้ออกเดทค่ะ มันเป็นช่วงหน้าเทศกาลที่คุณจะได้พบเจอผู้คนใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆที่ต้องการ เพราะฉะนั้นออกไปสู่นะคะ สิ่งใหม่ๆ ออกไปจาก comfort zone ของตัวเอง ออกไปเดินห้าง ออกไปที่ไหนสักที่หนึ่ง เพื่อนนัดก็นัดไปนะคะ นัดเจอนัดอะไรแบบนี้นะคะ อย่าปล่อยให้ตัวเราเอง อยู่อะไรแบบเดิมๆ ในช่วงเวลาแบบนี้เลยนะคะ และสิ่งที่ไม่คาดคิดกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เขาคนนี้มีความแตกต่างกันก็จริงค่ะ แต่บอกได้เลยว่ามีความลงตัวมากๆเลยนะคะ เตรียมพบเจอรักแรกพบความรักที่ มีเสน่ห์ ความรักที่โรแมนติกนะคะ ของพลังงาน Two of Cups นั่นเองนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ คุณกับเขาอยู่ไกลกันแต่มาพบเจอกันค่ะ เรามาดูอีกค่ะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นกับทุกๆคน เร็วๆนี้คะ ว้าว สิบเหรียญค่ะ ความอุดมสมบูรณ์ใบนี้ก่อนเลย ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งร่ำรวยกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ บอกเลยว่าความสุขแห่งชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นในทุกๆเรื่องเลย ไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานความรัก Lucky Lucky in Game Lucky in Love นะคะ เป็นโชคดีที่คุณกำลังที่จะได้พบเจอ นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เลยนะคะ ได้พบเจอคู่ชีวิตก็ได้พบเจอคู่ชีวิตที่สร้างเนื้อสร้างตัวร่วมทุกข์ร่วมสุขกันนะคะ สร้างบ้านด้วยกัน หาทำมาหากิน support ดูแลซึ่งกันและกัน จนกระทั่งเติบโตมีความอุดมสมบูรณ์ความสุขนะคะ แล้วก็ได้แต่งงานใช้ชีวิตคู่ด้วยกันจนกระทั่งบั้นปลายชีวิตเลยทีเดียว เพราะนั้นคุณจะได้พบเจอคู่ชีวิตที่เป็นความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบเด็กๆเล่นๆนะคะ จะไปอย่างช้าๆ จะไปอย่างสเต็ปจนเกิดความ อุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งจนถึงความรักความสัมพันธ์ที่มันสุกงอมอะค่ะ มันถึงเวลาที่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว ได้แต่งงานกันแล้ว ได้ใช้ชีวิตคู่กันแล้ว ได้สละโสดกันแล้วทีเดียวนะคะ แล้วก็มีลูกมีหลานมีเหลน มีความอุดมสมบูรณ์ ความมั่นคง มั่งคั่งในชีวิตคู่แบบนี้นั่นเองนะคะ และคุณจะได้ชีวิตคู่ที่เข้ามา support ดูแลคุณได้ทั้งชีวิต เข้ามาที่จะ ไม่ให้คุณต้องลำบากหรือว่าทุกข์ใจหรือว่าปวดใจนะคะ เป็นคู่บุญบารมีที่ส่งเสริมกันและกันจริงๆนะคะ และ มา เร็วๆนี้บางท่านอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการเงินนะคะ อาจจะได้รับเงินได้รับเงินก้อนได้รับโบนัสนะคะ ได้รับทรัพย์สินนะคะ หรือว่าได้รับกำหลอกกำไรนะคะ ในเรื่องของการงานเรื่องของธุรกิจนั่นเองนะคะ แต่ก็เขาเรียกว่าโดดเด่นเช่นกันความมั่งคั่งร่ำรวยที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน เพราะฉะนั้นอยากที่จะเจอการเปลี่ยนแปลงอะไร อยากที่จะทำอะไร อยากที่จะลุยอะไรคะ ลุยเลยค่ะ เริ่มเลยตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ แล้วก็สิบเหรียญเป็นการได้มาจากน้ำพักน้ำแรงจริงๆนะคะ ได้มาจากการเพียรพยายามในการสร้างการสะสมนะคะ แล้วก็ในปีหน้านั่นเองก็อย่าลืมที่จะวางแผนนะคะ วางแผนใหม่ให้กับชีวิตว่าจะทำยังไง ว่าจะเริ่มต้นยังไง ว่าจะทำอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตเราบ้างนะคะ อายุก็อายุเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งปีละนะคะ เราก็จะต้องทำอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองบ้างเช่นกันนะคะ นี่คือ Two of Cups แล้วก็สิบเหรียญค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ พบเจอกับสิ่งที่ไม่คาดคิด และสิ่งที่ไม่คาดคิดก็จะเข้ามาหาคุณด้วยนะคะ ถึงเวลาที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นใหม่ๆเกิดขึ้นแล้ว เรามาดูอีกค่ะว่าการเปลี่ยนแปลงอะไรจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนในเร็วๆนี้ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่ธรรมดานะคะ สิบไม้เท้า คุณกำลังเดินหน้าเข้าสู่เส้นชัย คุณกำลังเดินหน้าไปอย่างช้าๆและมั่นคงค่ะ นี่คือสิบไม้เท้าแห่งการแบกไม้เท้าที่ขึ้นไปในทางชัน ขึ้นไปสู่ยอด ขึ้นไปสู่เป้าหมายความฝันของคุณนั่นเองนะคะ อย่ายอมแพ้เดินหน้าต่อไปนะคะ เพราะสิ่งที่ได้มาได้มาจาก ความคุ้มค่าแห่งการรอคอย และความคุ้มค่าแห่งการภาคเพียร The Star ดวงดาวดวงใหม่เกิดขึ้นแล้ว การเริ่มต้นชีวิตใหม่เกิดขึ้นแล้วนะคะ ใครที่ทำงานทำการนะคะ ก็เจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จนะคะ จนมั่งคั่งร่ำรวยทำธุรกิจก็หยิบจับก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ ได้กำไรมาในช่วงช่วงนี้นะคะ เป็นหน้าเทศกาลที่ค้าขายนะคะ การเริ่มต้นการทำอะไรใหม่ๆให้กับชีวิต The Star ค่ะ การเริ่มต้นฟื้นฟู แล้วก็การเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ บางท่านทำงานมีชื่อเสียงโด่งดังในสาขาหรือว่าอาชีพนั้นๆของตัวเองนะคะ บางท่านได้ฟื้นฟูเริ่มต้นใหม่กับบางสิ่งบางอย่างของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพ เรื่องของการเงิน เรื่องของการงานนะคะ หรือเรื่องของอะไรใหม่ๆที่อยากที่จะลอง อยากที่จะทำ อยากที่จะเรียนรู้นั่นเองนะคะ บางท่านมีเกณฑ์ได้มีชื่อเสียงนะคะ ได้โด่งดังนะคะ เป็นพลุแตกเลยทีเดียวนะคะ เป็นเดอะสตาร์นะคะ มีชื่อเสียงในงานด้านศิลปะศิลปินนะคะ ของตัวเองนั่นเองนะคะ การเปลี่ยนแปลงอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้นะคะ The Hierophant นะคะ ความสามารถพิเศษ พรสวรรค์และพรแสวงที่ตัวคุณมีนะคะ จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในด้านชื่อเสียงในด้านนั้นๆ เช่นอาจจะจบคุณหมอ เรียนคุณหมอ แล้วก็เปิดเปิดอะไรที่เกี่ยวกับคุณหมอ หรือว่าให้คำแนะนำเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพหรืออะไรแบบนี้ด้วยเช่นกันนะคะ บางท่านอาจจะมีศิลปะศิลปินนะคะ ซ้อมรำเต้นหรือว่าเข้าประกวดนะคะ เริ่มต้นกับเขาเรียกว่าชีวิตของ The Star ชีวิตของดวงดาว การมีชื่อเสียงนะคะ หรือว่าเน็ตไอดอล หรือว่าอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพราะฉะนั้นความสามารถพรสวรรค์พรแสวงเสน่ห์ในตัวตนของคุณจะนำพาให้คุณได้ก้าวเข้าสู่อาชีพสายการงานนั้นๆ อย่างที่คุณต้องการ แล้วก็ ใช้สัญชาตญาณในการตัดสินใจของคุณด้วยนะคะ บางท่าน เขาเรียกว่ามีสิ่งที่พิเศษในตัวเองนะคะ เป็นการหยั่งรู้กับบางสิ่งบางอย่างในตัวตนของคุณเองนะคะ ใช้ความสามารถพิเศษนั้นนะคะ เพื่อที่จะได้ตัดสินใจลองทำนะคะ ตัดสินใจอะไรเด็ดขาด ตัดสินใจอะไรที่รู้สึกว่าลองทำดูซิ ลุยดูซิว่ามันจะเป็นยังไง มันใช่หนทางของฉันไหม มันใช่สิ่งที่เรารอคอยเราต้องการหรือเปล่า ถ้าไม่ลองเราก็ไม่รู้นะคะ King of Swords นะคะ ในเร็วๆนี้คุณอาจจะได้ตัดสินใจเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆให้กับตัวเอง คุณอาจจะได้ตัดสินใจเด็ดขาดกับบางสิ่งบางอย่างให้กับตัวเองค่ะ ได้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆนะคะ แล้วก็ใจเย็นไว้ ใจแข็งไว้นะคะ จะทำอะไรคิดประมวลผล วางแผนการจัดการนะคะ นี่คือราชาดาบผู้ชัดเจนนะคะ เด็ดเดี่ยว เข้มแข็ง แล้วก็หนักแน่นนะคะ ข่ม อารมณ์ด้วยเหตุและผลนะคะ แล้วก็วางแผนเริ่มต้นใหม่นะคะ กับชีวิตของตัวคุณเอง เพราะการเปลี่ยนแปลงมาจากสิ่งที่คุณกำลังคิดกำลังลงมือทำด้วยเช่นกันนะคะ เรามาเจออีกค่ะนะคะ เรามาดูอีกการเปลี่ยนแปลงอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะคะ Justice ค่ะ ความยุติธรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ความยุติธรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นการไกล่เกลี่ยนะคะ อะไรทุกสิ่งอย่างที่มันรู้สึก ไม่ดี มันยังไม่โอเคนะคะ มันก็จะมีการเริ่มต้นการพูดคุย การคลี่คลาย การเปลี่ยนแปลงที่เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้น มีทางออก มีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เพราะนั้นก็ต้องระวังอะไรที่เป็นเรื่องของอารมณ์ ความเป็นอีโก้ ความใจร้อนนะคะ ของเราด้วยเช่นกันนะคะ มีเหตุและผล มีหลักการ มีการพูด มีการเจรจา มีวาทศิลป์ในการพูดการเจรจาที่ดีนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ออกมาเป็นในทางที่ดีได้เช่นกันนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เรามาดูอีกค่ะ การเปลี่ยนแปลงอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนในเร็วๆนี้นะคะ สามถ้วย การเฉลิมฉลองกำลังจะเกิดขึ้นค่ะ บางท่านมีเกณฑ์ได้เดินทาง เริ่มต้นเดินทางไกล ได้มีนัดนะคะ กับเพื่อนฝูงไปงานสังสรรค์งานปาร์ตี้งานรื่นเริงนะคะ ได้เฉลิมฉลองเรื่องราวความสุขที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ อาจจะเป็นคริสต์มาสปีใหม่หรือวันเกิด birthday อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ได้พบเจอสิ่งที่ถูกใจด้วย เตรียมได้รับความสุขความตื่นเต้นที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนค่ะ เพราะว่าไม่มีอะไรที่จะ จะไม่เจอสิ่งที่ดี ชีวิตเราต้องเจอสิ่งที่ดีแล้วก็สิ่งที่ดีกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเชื่อมั่นในสิ่งสิ่งนั้นด้วยเช่นกันนะคะ สามถ้วยนะคะ การเฉลิมฉลองที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ บางท่านอาจจะมีเกณฑ์พบรักพบเจอกับใครบางคนที่เป็นเพื่อนแนะนำนะคะ หรือใครบางคนที่อยู่ในงานสังสรรค์งานปาร์ตี้งานรื่นเริงนะคะ แต่บางท่านก็มาในโลกออนไลน์นะคะ แอบหาคู่แบบนี้นะคะ และ Strength ค่ะ คุณกำลังพบเจอกับความรักที่คุณไม่ต้อง control อะไรเลยนะคะ แต่เขาจะสามารถรู้ว่าควรจะเข้าหาคุณยังไง ควรจะดูแลปฏิบัติกับคุณยังไง เพราะว่าคุณกำลังเจอพลังงาน Two of Cups นะคะ Soul Connection การเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณที่เข้าใจความรักความสัมพันธ์ที่เข้าใจคุณได้เป็นอย่างดี คุณกำลังเจอความรักที่ มองตาก็รู้ใจนะคะ เขาเรียกว่า อ่อนหวานละมุนละไมแล้วก็โรแมนติกนะคะ เข้าใจซึ่งกันและกัน นะคะ แล้วก็ผูกพันซึ่งกันและกัน รู้เขารู้เรา รู้ว่าจะต้องทำยังไง รู้ว่าจะปฏิบัติกับคุณยังไง คุณก็รู้ว่าจะปฏิบัติกับเขาอย่างไร เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ต้องใจเย็นๆนะคะ ถึงแม้จะเป็น อะไรบางสิ่งบางอย่างก็ตามนะคะ เราไม่สามารถที่จะควบคุมฝ่ายนั้นได้ บางสิ่งมันอาจจะมีเรื่องราวทำให้เรารู้สึกนอย รู้สึกเบื่อ รู้สึก เอ๊ะ เขาจะเอายังไงกับเรา หรือว่าอะไรยังไง สุดท้ายเราก็ต้องใจเย็นทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้เช่นกัน เพราะมันไม่มีความใจร้อนหรือว่าความอีโก้ที่เราจะได้สิ่งสิ่งนั้นมาอย่างง่ายๆเด็ดขาดนะคะ Strength นะคะ ความเข้มแข็ง ความแข็งแกร่งในตัวตนของคุณผ่านพ้นอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างไปได้เสมอ แล้วก็ได้ตลอดนะคะ ความรักก็เหมือนกัน จะมีใครเข้ามาตกหลุมรักคุณค่ะ หลงเสน่ห์คุณมากๆเลย จนกระทั่งว่าจะต้องสลัดสละโสดกับคุณนะคะ แต่ก็ต้องระวังเช่นกัน อาจจะมีอะไรเก่าๆกลับมานะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่าจะต้องสลัดทิ้งไปสักทีนะคะ ถึงเวลาแล้วที่ต้องตัดให้ขาดตัดให้จบ ทันที ถ้าสิ่งนั้นมันไม่ใช่สิ่งที่ดีนะคะ เรารู้ว่าอะไรดีไม่ดี เพราะฉะนั้นตัดจบคุณเจอสิ่งใหม่แน่นอนนะคะ ถ้าอะไรเก่าๆเข้ามาวนเวียนนะคะ แล้วก็ดูแลเรื่องสุขภาพด่วนนะคะ The Death เรื่องสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นการทานอาหาร การออกกำลังกายนะคะ การเปลี่ยนแปลงตัวเอง การเคลื่อนไหวยกย้าย เปลี่ยนแปลงลุกขึ้นนะคะ movement ของตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะ บางทีการนั่งที่เดิมนานๆ ทำอะไรเดิมๆนานๆ มันก็ทำให้เราเจ็บป่วยได้เช่นกันนะคะ ทีนี้เรามาดูอีกนะคะ การเปลี่ยนแปลงอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ อัศวินไม้เท้า มองข้ามอุปสรรคต่างๆไป มองข้ามสิ่งลบๆไป มองข้ามอะไรเก่าๆเดิมๆนะคะ ที่ไม่ทำให้เราประสบความสำเร็จ ที่ไม่ทำให้เราพบรักในที่ดี มองข้ามไป เพราะว่าคุณกำลังได้เป็นคนที่ประสบความสำเร็จ ได้รับชัยชนะ แล้วก็ได้เปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆในตัวเอง สิ่งใหม่ๆในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนนั่นเองนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ และอัศวินเหรียญช้าๆได้พระเล่มงาม อารยธรรมพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน อะไรก็ตามที่มาได้ที่ได้ที่มีคุณค่าบนโลกใบนี้ได้มายากเสมอค่ะ นี่คือเรื่องจริงนะคะ สวยงามมากๆนะคะ กับไพ่สำรับนี้นะคะ กับไพ่คลิปวิดีโอนี้นั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดู Talking อ่า เรามาดู Romance Angel กันก่อนนะคะ Romance Angel อยากจะบอกอะไรกับทุกๆคนคะในคลิปวิดีโอนี้ Codependency คุณเป็นคนที่ดึงดูดความรักความโรแมนติกเข้ามานะคะ ด้วยจิตวิญญาณความรู้สึกของคุณเองนะคะ และก็ความรักความสัมพันธ์ของคุณค่ะ Flexer ทรงอิทธิพลในเรื่องของด้านจิตวิญญาณก็คือ หนึ่ง จิตวิญญาณที่กำลังเข้ามาหาคุณ และอีกครึ่งหนึ่งจิตวิญญาณที่กำลังจะเข้ามาหาคุณเช่นกันนะคะ เป็นการเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณการตื่นรู้นะคะ ในเรื่องของจิตวิญญาณของความรักคู่รักที่พากันเติบโตและพากันเป็นความรักความสัมพันธ์แบบรูปแบบของความโรแมนติกจริงๆนะคะ Give your relationship a chance นะคะ Work on your partnership ค่ะ คุณมี partnership หุ้นส่วนชีวิตของคุณที่รอคุณอยู่ Healing Family Issue ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ ผูกพัน และก็รวมไปถึงครอบครัวของเราด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นคนคนนี้เป็นคนที่รักครอบครัวดูแลครอบครัวตัวเองเป็นนะคะ เขาจะมาสะท้อนให้คุณได้รักครอบครัวแล้วก็ดูแลครอบครัวของตัวเอง และก็เขาจะรู้ด้วยว่าการที่เป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นผู้นำครอบครัวนั้นจะต้องดูแลปฏิบัติกับคนรักเป็นอย่างไรนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูไพ่ Talking Heaven กันนะคะ ว่าอยากจะบอกอะไรกับทุกๆคนค่ะ มีอะไรจะบอกกับคุณนะ I send you loving sign through nature ค่ะ เขาส่งความรักผ่านธรรมชาติผ่านคลิปวิดีโอนี้มาให้คุณ กับคู่ชีวิตที่กำลังเข้ามาหาคุณ กับคนคนหนึ่งที่อยู่ไกลจากคุณเหลือเกินนะคะ บางท่านได้พบเจอกับใครบางคนที่เป็นการเชื่อมโยงระหว่างจิตวิญญาณของกันและกัน บางท่านเจอทวินเฟลมนะคะ เขาส่งความรักมาให้คุณในคลิปวิดีโอนี้สวยงามมากๆเลยนะคะ ส่งความรักผ่านธรรมชาตินะคะ ผ่านสายลม ผ่านดวงดาวนะคะ มาให้กับคุณนะคะ I see all of your thoughts นะคะ ถ้าเป็นคู่แท้ที่มีการเชื่อมโยงทางด้านจิตวิญญาณ หรือว่า Twin Flame รู้เขารู้เรา คุณมองตาคุณก็จะรู้ใจ เขาจะรู้ว่าคุณต้องการอะไร แล้วคุณก็จะต้องสะท้อนบางอย่างว่าเขาต้องการอะไรด้วยเช่นกันนะคะ เดินหน้าต่อไปนะคะ ขออีกสักหน่อยค่ะ ไพ่อยากจะบอกอะไร ใบนี้ออกมานะคะ ทุกคนเห็นไหมเอ่ย ว้าว We will be together again เห็นไหมคะ คุณกับเขาจะได้พบเจอกันอีกครั้ง การกลับมาอีกครั้งของการร่วมทุกข์ร่วมสุขของการเป็นคู่ชีวิต partnership ด้วยกัน บางท่านเจอธาตุน้ำนะคะ บางท่านกำลังพบเจอชาวธาตุลม บางท่านกำลังพบเจอชาวธาตุดิน บางท่านกำลังพบเจอชาวธาตุไฟนะคะ อาจจะเป็นลมกับไฟหรือไฟกับดินนะคะ หรือว่าน้ำกับน้ำนะคะ หรือว่าน้ำกับลมเช่นกันนะคะ สลับพลังงานตัวตนได้ นี่คือเขาและคุณจะกลับมาเจอกันอีกครั้งของความรักความสัมพันธ์ที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น และสิ่งที่ไม่น่าเชื่อสิ่งที่เป็นเรื่องมหัศจรรย์ของความรักความสัมพันธ์จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คุณจะมีไกด์จาก Angel นะคะ หรือไกด์จาก ดี วาย หรือไกด์ไกด์จากช่องนี้นะคะ หรือว่าใครที่เป็นที่ปรึกษานะคะกับผู้อ่านไพ่ก็จะมีไกด์จากผู้อ่านไพ่เช่นกันนะคะ หรือว่าไกด์ไกด์จากคลิปวิดีโอนี้นั่นเองนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ เรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ ระดับจิตวิญญาณเป็นเรื่องของความมหัศจรรย์ที่ไม่น่าเชื่อ ส่งผลอิทธิพลทำให้คุณได้เข้าใจ ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆกับความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น อ่ะ ไม่อยากจะบดบังไพ่เลยจริงๆนะคะ สวยงามมากและมากเลยนะคะทีนี้เรามาดูไพ่สำหรับนี้กัน ว่าอยากจะบอกอะไรกับทุกๆคน Sunrise ค่ะ New Create Idea New Adventure นะคะ หา Adventure ใหม่ๆ หาสิ่งใหม่ๆให้กับตัวตนของคุณ การเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหน้าที่การงาน การเดินทางเดินทางไกลนะคะ หรือว่าการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง อาจจะทำให้คุณได้พบเจอพบรักกับคนคนนั้น หรือว่าอาจจะทำให้คุณได้พบเจอกับงาน กับการเริ่มต้นของความมั่งคั่งร่ำรวยที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ นี่คือ Well ค่ะ Family ครอบครัวที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เป็นครอบครัวที่ที่เกิดขึ้นจริง ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นจริงนะคะ ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่คิดไปเอง มโนไปเอง แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นตามช่วงจังหวะชีวิตของเรา เวลค่ะ ความมั่นคง ความมั่งคั่งที่กำลังจะเกิดขึ้น บางท่านมีเกณฑ์ได้รับโบนัสนะคะ ชิ้นใหญ่ รับเงินก้อนใหญ่ รับสิ่งอะไรบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกคนในเร็วๆนี้เองนะคะ ขออีกสักหน่อยค่ะ เกิดอะไรขึ้น Success ค่ะ ประสบความสำเร็จทุกๆท่าน Love ความรัก Career ของการงานนะคะ ใบนี้ฉลับออกมา คุณจะได้รับเกียรติ ได้รับความเคารพนะคะ จากบริวาร จากบุคคลรอบข้างนะคะ จากสามีนะคะ จากคนรักคู่รักของคุณ Happiness ค่ะ ความสุขที่กำลังจะเกิดขึ้น อย่าลืมที่จะดูแลสุขภาพของเราเองด้วยนะคะ การดูแลสุขภาพ การเริ่มต้นในเรื่องของสุขภาพ แล้วก็ทุกๆเรื่องของตัวเองนะคะ ความสุขที่กำลังที่จะเข้ามา คนคนนี้นะคะ ความรักรักแท้ของคุณ ถูกโบยบินให้มาพบเจอกันค่ะ ถูก เข้ามาเพื่อสร้างความสุขให้แก่กันและกันนะคะ เป็นความรักรักแท้ที่โรแมนติกมากๆเลย Marriage ค่ะ การแต่งงาน งาน wedding รอคนอยู่นะคะ บางท่านเตรียมได้ commitment ได้สร้างความสัมพันธ์ ได้แต่งงานกับใครบางคนที่คุณรอคอยนะคะ อย่างแท้จริงนะคะ พบเจอคู่รักคู่ชีวิตอย่างแท้จริง older man นะคะ ได้พบเจอกับหนุ่มที่อายุมากกว่านะคะ หรือสาวที่เขาเรียกว่าห่างกันนะคะ มากกว่าหรือว่ามีความเป็นผู้ใหญ่นั่นเองนะคะ Ring ค่ะ A marriage will take place นะคะ แหมจะมีใครเข้ามาขอคุณแต่งงานสวมแหวนแต่งงานให้กับคุณ บางท่านถึงขั้นมีเกณฑ์ได้ลูกสาวนะคะ หรือว่าได้ลูกชายนะคะ อย่างที่แพลนไว้เลยทีเดียวนะคะ สวยงามมากๆค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาทอยลูกเต๋ากันนะคะ ว่าได้เลขอะไรในวันนี้นะนะคะ ไพ่สวยจริงๆนะคะ วันนี้เปิดไพ่เยอะมาก ขอพลังงาน Angel Number นะคะ ให้กับทุกๆคนค่ะว่าจะได้เลขอะไร หมายเลขสี่ค่ะ เมื่อวานหมายเลขห้า วันนี้หมายเลขสี่ นับถอยหลังหรือเปล่านะคะ ขอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับทุกๆคนค่ะ ในเร็วๆนี้ การเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เลขสี่เป็นเลขแห่งสี่ไม้เท้าเนาะ ความมั่นคงนะคะ ชีวิตคู่ที่กำลังจะเกิดขึ้น หรือว่าในเร็วๆนี้แหละ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับทุกๆคน การได้ออกเดินทางเดินทางไกลในชีวิต การเริ่มต้นใหม่ในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นพลังงานคลิปนี้เป็นของทุกๆคน ทุกๆคนจะได้พบเจอสิ่งที่ดี สิ่งที่สวยงามที่กำลังจะเกิดขึ้น นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ อย่างไม่น่าเชื่อจริงๆนะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ กับพลังงานที่ดีมากๆเลย ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ อย่าลืมที่จะดูแลสุขภาพร่างกายของเราด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพจิต สุขภาพใจ สุขภาพกายที่แข็งแรงมากๆเลย แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ